เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อแล้วระเบิดอยู่แล้วนี่หว่า มันค้างไว้อยู่แล้ว อ๋อเอาไม้ออกแล้วตะกี้ไปเอาไม้ออกตอนไหนวะ โอ้โหโดนนิดนึง ลืมเลย โอเค ป้อมปราการ มีแค่นี้สินะ เจอกันในนั่นไอ้ชาว มีหัวปีแล้ว กลับไปหาโจ โอเคมีปืนใหม่แล้วเว้ย เอ้าเดี๋ยว กลับ ตรงนี้ จัดไป ผมมาเอาปืนแล้วครับ อันนี้ของผมใช่ ไหม
The launcher is in complete working order, so I'll let you take it from here.
เครื่องยิงจรวด เสร็จสมบูรณ์ แล้วฉันจะยก มันให้คุณเดี๋ยวนี้แหละ
Oh, and take good care of it.
อ๋อ ใช้ถนอมถนอมหน่อยนะ
After you're done, I have a few people to visit with it if you catch my drift.
หลังจาก คุณใช้เสร็จแล้ว ฉันจะเอามันไป เยี่ยม คนจำนวนหนึ่งคงเข้าใจที่ฉันจะสื่อสินะ โอเค ต้องเป็นในแก๊งที่มันพูดถึงแน่นอน เอ๊ะหลังนั้นเรายังไม่ได้ไปนี่หว่าทำไมมันไอ้นี่มันถอยหลังไปไกล <laughs> เบรกไม่ค่อยจะอยู่นะ เวลาเบรกหลังเนี่ยเบรกหน้าหรือเบรกอยู่ โอเคถึงละโอ้รถไฟเราแรงแรงอยู่นะเนี่ยตอนนี้ โอ้โห แรงอ๋อมันแรงจนเบรกไม่อยู่ ไม่มีกุญแจอีกแล้ว แจไปเอาจากไหนวะอ๋อเจอเหล็ก เดี๋ยวนะ ข้างล่างลงไปได้ หอคอยนั่นอะไรอ่ะ ขอไปดูหน่อยนะ ตะกี้เราเพิ่งเจอรถไฟไปมันน่าจะยังไม่มา โอเค ยังมีเวลาครับ จังหวะนี้ ข้างบน สูงๆแปลกๆฮ่า มีอะไรหรือเปล่าโอ้เหล็กหนึ่งอัน ขอบคุณ ตาดีๆ โอ้เจออีกแล้ว ฝั่งนี้ก็ไปได้เหรอ อ๋อมีกระต๊อบเล็กๆโอเคมีอะไรหรือไม่ ชายฝั่งก็ไปได้เหมือนกัน โอ้โหอะไรเนี่ย นี่อะไร มันคืออะไร ให้จะเยอะเลย เบเกอร์ชิ้นส่วนเครื่องไฟฟ้าซึ่งใช้ซ่อมอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงได้ นี่เป็นไอเทมที่จำเป็นต้องมีในเกมสยองขวัญทุกเกมเสมอโอเค โอเคเบเกอร์ ที่ไม่ใช่รองเท้า วางของล่อ มันวางของล่อลงไปวะ มันมีอะไร มันมีเหล็กยังไงล่ะ อีกอย่าง ลงน้ำได้ปะอยากรู้อ่ะ ตายปะ ลงอ๋อติดโอเค วิ่งไงติด ไป หมด ขึ้นไปครับหอคอยนั้น โอ้เจอ แหมซ่อนอยู่ตรงนี้เลย ลงไม่ได้ละ นี่ขึ้นได้ ซ่อนอะไรไว้อีก หมดแล้วเนาะ รื้อหมดแหละ รื้อยับ เฮ้ย ลงได้ไหมเนี่ยไม่ได้ โอเค ตรงนี้ได้ เป้าโอ้ขาแทบแตก เลือดมันรีเองใช่ไหมว่าอ๋อมันรีเองจริงด้วย หมดยัง สำรวจจัดๆเกาะพิศวง โอ้ตรงนี้ก็มีเหล็กไปได้ว่ะเดี๋ยว ขอขึ้นนี้ก่อน โอเค มาถึงยอดแล้ว ไม่มีอะไรเนาะว้าว หวัดดี ตายยังว่าน้ำตามันช้ำงั้นวะเนี่ย อ๋อเบเกอร์โอเคติดตรงนี้ติดตรงนี้ เปิด อ้าว เดี๋ยวนะ ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ ฮะ โอเค puzzle ล่ะโอเค อันหนึ่ง อันนี้ติด โอเคอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้ อันนี้สวยครับ ภารกิจ กลับไปหา แล้วเจ๊ก็อยู่ไหนอยู่นู่นเหรอ อ๋ออยู่ข้างใน เปิดได้ สวัสดีครับ ตอนนี้สินะ
Fixing the lighthouse will definitely increase our chances of being spotted.
การซ่อม ประภาคารจะทำให้ ผู้คนมีโอกาสสังเกตเห็นเรามากขึ้นแน่นอน
Here are those scraps I promised.
นี่คือเศษเหล็กตามสัญญา โอ้ขอบคุณครับ แค่นี้คงไม่พอมีอีกไหมล่ะ โอ้โหล็อกอีกแล้วงกจังวะ โอเคไปละปิดประตูให้ปิดไม่ได้ เป็นหวัดแน่นอน เจอเหล็ก เอ้ยห้องที่ล็อกนี่แม่งเสียดายว่ะ ออกถอดไม่ได้เลยไปครับสำเร็จแล้วภารกิจ กลับ โอเคภารกิจหมดมาที่ตรงนี้ รถไฟสียังแจ่มเดี๋ยวเลย <laughs> รถไฟสียังแบบ ชัดฉวย ดุดันไม่เกรงใจใคร ต้องรถไฟของฉันนี่เองเอาเหล็กปะ หวัดดีครับโอ้โหชีเปลือยด้วย หวัดดี
I'm sure Eugene told you all about me, so I need not introduce myself.
ฉันมั่นใจ ว่า ยูจินบอกคุณเรื่องฉันแล้วฉันคงไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวเอง
Ah,
เอาเถอะ ฉันชื่อแกร็ก
name's Greg, by the way.
นะ
In case you haven't heard already, Warren, the mine boss, is keeping three monster eggs locked away.
คุณอาจจะยังไม่รู้แต่ วอร์เรนเจ้าของ เหมืองเก็บไข่ทั้ง3ใบ ไว้ในเหมืองที่ล็อกกุญแจไว้
<laughs> We're unsure why he wants to protect the eggs.
เราไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึง ปกป้องไข่ถ้ามันฟักออกมา มันต้องออกมาเป็นสัตว์ ประหลาดเหมือน
If they hatch, they will surely turn into monstrous creatures like Charles.
คลา ชาว แน่นอน
Prevent this,
เพื่อไม่ให้ เป็นแบบนั้นเราต้องการให้คุณขโมย
we need you to steal all
ไข่ทั้ง 3ใบ
and use them to bait Charles
และใช้ไข่ล่อชาวออกมา เพื่อจัดการมัน
so we can destroy him. One of the eggs is in the north mine.
มีไข่ใบหนึ่งอยู่ ในเหมืองทางเหนือ และนี่คือกุญแจ เปิดทางเข้า
Here's the key to the entrance.
โอเค เหมืองเหรอ ฉันต้องรีบเขียนทฤษฎีนี้ออกมาก่อนที่วอลเลนจะพบว่าฉันรู้แผนของการของเขา ทฤษฎีของฉันคือนายวอลเลน วอลเลิร์ด3พยายามฟักไข่และเพิ่มจำนวนเจ้าตัว8ขา สร้างกองทัพเพื่อวัตถุประสงค์ที่ใครก็เดาออก เขาเจอไข่ทั้งรังในระหว่างที่ขจัดซากถ้ำที่ถล่มลงมา เรายังรู้อีกด้วยว่ามันแข็งราวกับเพชร และไม่อาจถูกทำลายได้ คนงานเหมือนใช้เวลาหลายเดือนเพื่อเอา วิซึมบนวิหารดูดพลังออกจากไข่ทุกใบ แต่ก่อนที่จะทำลายไข่3ใบสุดท้ายได้ ไอ้แก่วอลเลนก็มาห้ามเสียก่อน วอลเลนคงรู้ว่าเจ้าพวกนี้ทรงพลังแค่ไหน และแทนที่เขาจะปกป้องเราจากพวกมัน เขากลับต้องใช้มันเพื่อยึดครองโลก ฉันรู้แผนของแกแล้ว วอลเลน แกล็กอัจฉริยะผู้ทำตัวประหลาด โอเค ลุงอ่านเกมได้ขาดมากเลยครับ เอ๊ะ เดี๋ยวลุงให้กุญแจมา โอเค ไปครับ แล้วเนี่ย ลุง แล้วให้กุญแจบ้านผมด้วยได้ไหมล่ะ ผมจะได้เข้าไปรื้อของ หมดแล้วใช่ไหมภารกิจที่นี่ โอ้เช็ดโอ้โห ไกลมาก ไกลจัด ฝั่งนี้เราเคลียร์หมดแล้วอ่ะ เราอยากได้กุญแจผีอ่ะ แตงดองเรายังไม่เสร็จเลย <laughs> หรือว่าเราจะย้อนกลับไปดีวะ แต่ไม่เอา ถ้าเดี๋ยวนะ ถ้าไปทางตรงนะ ผมว่าเจอไอ้ชาวแน่นอนเลย เพราะฉะนั้น โอ้ ปืนใหม่ว่ะ อ๋อ เปลี่ยนอย่างนี้ โอเค เปลี่ยนอย่างนี้ กระสุนไม่หมด โอ้โห บึ้มบั้ม บึ้มบั้ม ตายแน่มึง ตายแน่มึง โอเค เพิ่มความเร็วสักหน่อย เกาะสักหน่อย ปืน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปซ่อมกลางทาง ไปครับ จุดหมายต่อไปของเรา จุดหมายต่อไปของเรา ไปเลยเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวนะ หรือว่าเรากลับมาก่อนดีวะ ผมว่าเรากลับมาก่อนดีกว่าวะ เรามาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวนะ เราต้องถอยหลังสินะ ต้องถอยหลังทุกคน มา ไปก่อนนะครับทุกคน ขอบคุณสำหรับปืน แล้วเจอกัน see you รถไฟเราแรงมากตอนนี้ ดุดันไม่เกรงใจใครอ้าวเดี๋ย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 วของ ขอบคุณครับ เอ้ย ในนี้มัน ไม่มีในแผนที่เหรอ เข้าไปได้วะ เอาไงดีทุกคน ผมว่าไม่ดีกว่า ไม่เสียโอกาสที่จะทิ้งมันไปยังไงล่ะ เข้าไปเอาดีกว่า มีเหล็กเยอะแยะเลย มันล่อซื้อแล้วเปล่าวะ มีเหล็กเยอะแยะเลยครับ อะไรอ่ะไม่ใช่ ตรงนั้นไปต่อ ไปไหนอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมได้ยินเสียง หลบในบ้านได้ปะ ผมได้ยินเสียงอีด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 แต่ไกลเลย เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ชิบหายแล้ว เขาได้ด้วย โอเคอ้าวเสียงเงียบเลยว่ะ โอ้โหขาออกไปนี่ ว่าโดน <laughs> ว่าโดนเอ้ยมีกล่องว่ะ โอเคเปิดได้ทุกบาน โอ้ยเสียงมันยังอยู่เลยอะ แต่ไม่มีกุญแจผีอีกแล้วนั่นไง ใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ว่ะ แต่ได้ยินเสียงจริงๆครับ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน ขาออกไปนี่โดนแน่เลยว่ะ ไม่เหลือ ผมไม่ได้ เฮ้ยเจออีกแล้ว จะเจอดีเข้าแล้วจะเจอดีเข้าให้แล้ว รถไฟเราอยู่ตรงไหน เดี๋ยว ขอติ๊กรถไฟแป๊บ รถไฟอยู่นู่น ทางนี้ทางเข้า เดี๋ยว หวังว่าจะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เด้อ ใช่เด้อ เจอวะ ไปละรีบไปดีกว่าครับ อุ้ยไม่ใช่ รีบไปดีกว่า ไม่อยู่ละ ไปละ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ รีบกลับก่อนที่จะซวย เหนื่อยถอย ไปละ เสียงมันวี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 มาไม่รู้ใช่เปล่า ขอเพิ่มอีกหน่อย เดี๋ยวจะถึงทางสลับรางยังวะโอ้ยไกล ยังอีกไกล อันนี้ใช่ quest อะไรอะ เดี๋ยวนะเอ้ยลืมติ๊กโอเค ติ๊กละ จะถึงทางสลับยังเอ่ยเราคุมปืนไปเลย ไปยาวๆถึงเลยข้างหน้านี้เราต้องไอ้นี่นะครับต้องหยุดรถไฟ ถึงยัง ถอยไป ถอยไปลูก โอเค สวย สลับรางครับ โอเค มันเลี้ยวไปแล้วไปครับ ทางซ้ายต่อ เจอกล่องไม่ว่าเจอกล่องไม่ว่าขอกล่องสักกล่องสองกล่อง เจอไม่เอ่ย ขอกล่องหน่อยจ้า ไม่มีว่ะ ขอเลยไม่ได้เลยว่ะ ไม่เคย ไปต่อครับ ถึงแล้ว นี่ที่ไหนเนี่ย เบรกก่อนเลย สถานีอีกสถานีเหรอ มีเลือดเนี่ย ข้างในมีอะไรมีเหล็ก เสียงอะไรวะเสียงแมลงเหรอ ที่นี่มีอะไรบ้างไหมเนี่ย ขอเลื่อน ขอเลื่อน มีอะไรหรือเปล่า กว้างๆอ๋อมีเหล็กนิดนึง ข้างล่างมีไฟ ล่อเรามาทำอะไร ทางเข้าเหรอ โอเค โอ้มีกระต๊อบขอดูหน่อย ขอดูเทนหน่อยโอเคมีเหล็กมี2อัน จำเป็นมากเลยเหล็ก เผื่อเราไม่รอด โอ้เข้าได้ว่ะ จ๊ะเอ๋อ๋อที่นอน เจ้า ไม่มีอะไรละ ข้างบนใช่ไหมข้างบนเรายังไม่ได้ขึ้น นั่นบ้านใครอีกหลัง อย่าเพิ่งมาเด้อ ขอช้อปปิ้งกัน อย่าเพิ่งมาเด้อ เงียบๆแปลกๆเปิดไม่ได้อีกแล้วกุญแจไม่มี โอ้ยอยากได้กุญแจแล้วว่ะ แล้วกุญแจไปเอาที่ไหนวะเนี่ย ไปครับข้างบนโอ้โหเจอเรื่อยๆเลยไป มีอีกป่ะมองมุมสูง โอ้โหเจอ อ้าวโดดแกแต่เลือดไปลดนะหน้าแดงเฉยๆหน้าแดงทุกที ใช่เช้าหรือนี่เปิดได้ว่ะ เอาเรื่องเอ้าคนที่จดหมายไปเอ้าใครวะน่ะ สวัสดีโอ้โหอย่างกับจอห์นวิก ใส่สูทผูกไท มาอ่านกัน ก่อนที่ถ้ำจะถล่มฉันใช้รถไฟทำเหมืองคันเก่าที่งดงามของฉัน ดันรถรางสำราง ทุยสำรองเข้าไปในหุบเขาฉันคิดว่ารถรางเป็นที่ที่เหมาะจะซ่อนข้าวของสำคัญของฉัน แต่ยังอยู่บนเส้นทางรกร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จด้วย ฉันไปเอาของบางอย่างจากรถรางในหุบเขาไป เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว แต่คนของวอลเลนจำนวนหนึ่งตั้งค่ายหรือฐานอะไรสักอย่างกันตรงนั้น ฉันไม่รู้ว่าจะเอากล่องกลับมาอย่างปลอดภัยได้ยังไง และไม่รู้ว่าจะทนอยู่โดยไม่มีมันได้นานแค่ไหน โอเค ตะกี้ เสียงรถไฟเหรอ ผมอ่านจดหมายอยู่ฮะ ใช่หรือเปล่า นั่นหรือเปล่าหน้าขาวๆ ผมว่าจะไม่ใช่ อย่ามาอย่าเพิ่งมาเด้ออย่าเพิ่งมาเด้อ ขอคุยกับคนนี้กัน ก่อนคุยกับเก็บหมดบ้านโอเค
Welcome to Aranearum,
ยินดีต้อนรับสู่อาเรเนรัน
Archivist Museum person.
คุณเจ้าของพิพิธภัณฑ์
My apologies.
ขอโทษด้วยที่ผมแนะนำตัวไม่เก่งแต่ผมคิด
I'm not the best with introductions, but I don't believe either of us are here for socializing.
ว่าเราไม่ได้ มาที่นี่เพื่อ คบค้าสมาคม
I just so happen to have a little business opportunity, if you're interested.
บังเอิญว่าผมมีข้อเสนอทางธุรกิจ เล็กๆที่คุณอาจจะสนใจ
A very special little box of mine is in a rail car in a nearby canyon,
กล่องใบเล็กสุดพิเศษของผมอยู่ในรถราง บริเวณหุบเขาใกล้เคียงแต่ลูกน้องของวอร์เรน
but the goons have set up a camp to protect that area, so be careful.
ตั้งค่ายเฝ้าพื้นที่นั้น คุณคงต้องระวังตัวให้ดีแล้วกัน
Find the blue box and bring it back to me.
ช่วยหากล่อง สีฟ้าและนำกลับมาให้ผมที
I'll give you some scraps as payment.
ผมจะให้เศษเหล็กแก่คุณเป็นค่าจ้าง อย่างกับรถซาเล้ง ทำงานหาเศษเหล็กมาเลี้ยงชีวิต มีอีกไหม อ่ะขึ้นได้วะปึ๊บ ขึ้นได้ว่ะ ได้แล้วไง ได้แล้วยังไง ไหนต่อ ว้าว โอเคไม่มีอะไร ไหนวะ มัน mark อะไรให้โอ้ตรงนี้ แสดงว่า ต้องวิ่งไปสินะ ทางไหน อ่ะทางนู้น ว้าว รถไฟเราต้องตรงไปไปไม่ได้วะ โอเค ไปตามราง ตามรางก็มีเหล็ก โอเค ไปครับ ที่เราได้ยินเสียงรถไฟนะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ว้าว ข้างหน้านี่อะไร เฮ้ยคนอยู่อ่ะ มีคนอยู่ เอ้า เดี๋ยว เอ้า เดี๋ยวมัน เอ้าแล้วเราทำอะไรได้บ้างเนี่ยมันยิงเราเนี่ย เอากล่องสีฟ้าโอเค ขอฟาร์มด้วยขอฟาร์มด้วยมีป่ะไม่มีว่ะ โอ้รถไฟก็มาพระเจ้าเถอะไม่ตายว้าย อย่ายิง โอ้รถมาอีกพระเจ้าหลบกัน โอ้ยโอ้ยอย่านะ โอ้ยอยู่ในนี้ปลอดภัยเหรอ แล้วมันจะไปไหมอ่ะ มันจะไปไหมอ่ะ ว้าย ว้ายมันไปแล้วอ่ะใช่ป่ะ ไปเถอะ โอ้มีเหล็กด้วย เดี๋ยวมันไม่ไป โอ้ยไอ้นั่นวิ่งไอ้นั่นทำไมไอ้นั่นมันยังไม่ตายวะเนี่ย ไปเถอะอย่ายุ่งกับกู คืออะไรโอ้ยคือมันไปเอาคือโอ้ยมันยิงกูแทนเดี๋ยวจะตาย เดี๋ยวขอจุ๊ก่อนกูเห็นของกูเห็นของ โอ้ยชิบหายมันยังอยู่ดีกว่า โอ้ไปละ โอ้ยโดนกู เดี๋ยวจะตาย เอาฆ่ามันดิเพื่อน ฆ่ามันไม่ใช่ฆ่ากู โอ้ยมันโดนโอ้โหมันต่อยโดนแล้วด้วยเอาตาย โอ้โหเดี๋ยวมันบังคับให้เราวิ่งเลยวะเนี่ย ตายเยอะจัด ตายเยอะจัดของกูยังอยู่โอเคได้กล่องมาแล้วทุกคน คือ <laughs> โอเค เอาไปให้เขาตะกี้เราเก็บมาแล้วนะ แต่ถ้าเราวิ่งตะกี้มันจะวิ่งทันเหรอวะแล้วเราไปแอบไหน โอเค
That's the exact
นั่นแหละกล่องที่ผมต้องการ
box I needed. Now take these scraps and skedaddle.
ทีนี้คุณก็รับเศษเหล็กแล้วไปได้แล้วโอเคขอบคุณครับ สวยงาม สวยงามมาก ทีนี้แหละ เราก็ไปกันต่อได้แล้ว ขอไปไหนดีวะ ไปข้างล่างไหม ข้างล่างดีกว่าวะข้างล่างน่าจะใกล้กว่า ภารกิจแตงดอง <laughs> แตงดองยังไม่ได้เลย แตงดองยังไม่ได้เลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราขับอ้อม มาตรงนี้ โอเคเรามาบ้านนี้ดีกว่า ตรงยาวอย่างเดียวทีนี้ ตรงแบบดิ่งๆ เสริมเกาะก่อนเลย ไปครับลุยกันต่อ หมดธุระที่นี่แล้วไป อย่ามาเด้อ มาให้ซุ้มให้เสียงด้วยเด้อ มาด้วยเด้อ อะไรอ่ะโอ้โห มันอดใจไม่ไหวจริง ที่อะไร แวะได้เปล่า ว้าใหญ่เหมือนกันนะ เฮ้ย ผิวปากแบบไม่กลัวใครมันถิ่นศัตรูด้วยว่ะ เดี๋ยวมาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาแวะใหม่ แต่ก็ ในใจมันก็อยากรู้ว่ะ เอาไงวะ เข้าเลยไหม เข้าเลยดีกว่า เดี๋ยวขอจอดใกล้กว่านี้ ขอจอดใกล้กว่านี้ทุกคน ต้องใส่ต้องเข้าอ่ะ แล้วเราสเตลยังไงอ่ะมันไม่มีนั่งไม่มีก้ม ไอ้นั่นมันเอ้ยมันเห็นได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว อ้อมเลย มันยิงเราไม่โดนมั้ง ยิงไม่โดนมั้ง โอ้โหเยอะแยะเลยว่ะ ว้ายโอ้โหมันเห็นด้วยว่ะ เดี๋ยวในเรื่องนี้มันมีอะไรอ่ะ โอ้หลบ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 จุกจุกหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอลตายก่อนมาตายหาก่อนไปเนี่ย เดี๋ยวมันวิ่งเร็วด้วย โอเค เข้าได้ด้วยโอ้โหเข้ามาปล้น อย่า อย่าโอ้โหตายแม่งเอ้ย